ก่อนแม่บ้านบ่ได้เฮ็ดแต่แม่บ้านไปปิดการขายเนาะและข้าพเจ้าเชื่อว่าตามเห็นเนาะบ่มีไผเก่งเท่าแม่บ้านเบิ่งเขาคนนี้นะบ่เป็นตาเอา แต่ว่าแม่บ้านเฮ็ดได้เขาต้องเอาเนาะข้าพเจ้ากับจารย์สายยิงหนังซื่อๆเอาธงมากันคำที่เขาฟังว่าเขาบ่ทันได้เอา แต่สุดท้ายแม่นเขาเอาไดเนาะย้อนว่าเจอเขาเอิ้นว่าไม้ตายแม่บ้านเนาะอาตบมือให้แม่วาสนา เจ้าก็ถือว่าอ่าแม่วาสนาเองเนาะก็แม่ได้รับตำแหน่ง
เพราะว่าซื้อของ
อ่าแต่เนาะนี่คือบรรยากาศเนาะ
หนึ่งเขาซื้อของแล้ว
เป็นงานเอส
เขาได้ของไปขายหรือว่าไปกินแม่นบ่และที่แน่ๆเป็นโปรที่ถูกที่สุดเพราะราคาขางกล่องแปดร้อยห้าสิบ
สอง Center ปีหนึ่งสองห้าเนาะอยู่ที่สำนักงานพลัสโกลาวอยู่ชั้นลุ่มท่านเนาะ ชั้นลุ่มแม่นให้ความรู้เรื่องของสินค้าแล้วก็ธุรกิจ
แต่เขาซื้อมื้อนี้หกร้อยห้าสิบบาทและก็ได้ลงแพน้ำและที่
ส่วนชั้นสองฮะจะเป็นเรื่องเป็นของระบบเรียนเนาะสอนการเฮ็ดธุรกิจการขายองค์กร
สำคัญก็คือได้เป็นสมาชิกของบริษัทพาสโกลาเฮาแม่นสิซื้อสิขายต่อไปเฮาก็ตอบลูกค้าได้เด้ว่าข่อยก็มีซื้อในหันแล้วเนาะคือมื้อนี้เพิ่นขายเพียงแต่หกร้อยห้าสิบบาทแล้วไหลลงแพเนาะอ่า
คันว่าซื้อสามกล่องมันได้ใบจับรางวัล
ซื้อสามกล่องเลยใบจับรางวัลจักใบ
สิบใบ
สิบใบอ่าในราคาเท่าไหร่
พันเก้าห้าสิบ
พันเก้าห้าสิบเป็นเงินกี่บาทเท่าไหร่อ่าลองคูณมาดู
ล้านสามแสนสามสิบเจ็ด
ล้านสามแสนสามสิบพันเนาะไผแน่สิเอามื้อนี้อ่าเอามีแล้วผู้หนึงอ่าไล่คูปองสิบใบเนาะซิ่งโทรศัพท์อ่าคันจันสั่งเอาเลยเด้อข้าพเจ้าก็สิเอากล่องหนึงเอาลงไปเลยกล่องหนึงเลยเส้นไปเลยอ่าไผแน่อยากได้ เป็นโปรพิเศษเอาจะเอาห่อหนึ่งใหญ่ๆมันเนาะอันเดียว
เอาสาม
พ่อบ่เอาสามโหลดเพราะว่าอะไรตัวนั้นสิบใบ
ได้กาแฟน้ำ
เดี๋ยวเอากับเพศเท่าไหร่คือเอาหน่อยแท้เพราะว่าเอาซิปมันเขายังมีแถมอ่าบ่ต้องลองหรอกจะมั่นใจคอยโลดเออจะมั่นใจคอยโลดเอออ่าเอาโลดเพราะว่าหนึ่งเท่าไหร่แล้วแล้วกับบัดนี้เท่าไหร่ลูกแพ้บางเทื่อโชคดีอะไรโทรศัพท์พอโทรศัพท์มีสามเครื่องแม่นบ่อ่าโทรศัพท์เขามีสามเครื่องไล่เครื่องเดียวกันคือ
อาจารย์สาม
ตัวนี้บ่ตัวนี้เขามี
เอาไปโชว์
อ่ามีมีโปรเท่าไหร่นะมื้อนี้ซื้อสิบแถมเท่าไหร่
ไปโชว์
ซื้อสิบแถมสอง
ซื้อสิบแถมสองเด้อมื้อนี้เด้อ
แต่ถ้าซื้อซูซาวแถมสองหันแม่นได้ใบสิ่งรางวัลนั้น
นี่เด้อ อ่าตัวห้าสี่
อ่า
แม่
สี่
โอ้
หยังน่ะ
เนาะ
โอ้ตัวนี้
โทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
รางวัลบ่
รางวัล
นี่คือโทรศัพท์ที่เขาจะไล่นะไผซื้อของนี่
รางวัลสิจับมือแดงนี่ติ
แม่นจับมือแรงนี้
อ่า
เอ้ยให้ได้สิมานนี่เนาะ
ใครสนใจแน่
ยังมีเครื่องอันอื่นอีกได้ว่ามีแต่โทรศัพท์
ใครอยากได้เนาะคือว่าเป็นโปรโมชั่นเนื่องจากว่าเป็นบอสใหญ่เข้ามาแล้วเพิ่นก็สนับสนุนทางนี้เพราะว่ามีมองเลี้ยวมองนี่แหละซื้อของแล้วเลยเป็นสมาชิกอันหนึ่งอันสองเลยชิงรางวัลจะว่าดีบ่เออกันดีแล้วอย่าสีนางเสยเด้อ
มีสินค้าตัวอื่นนำ
มานั่งนับมือแดง
หลังจากนี้ไปลงทะเบียนซื้อเอาเพราะข้าพเจ้าก็สิซื้อเพราะว่ามันเป็นการว่า
แม่นแม่น จะไม่ได้
ถามว่ามีหรือบ่โทรศัพท์มีแต่บางเทื่อเฮาอยากได้เพิ่มเนาะเออเฮาอยากได้เพิ่ม
แทรกเข้าไปกับตัวโบนัสนำเด้อ มันมีตัวเบิกโบนัสตัวแรก
เพราะว่าทางครอบครัวว่าให้เพิ่มได้เบิดแต่เพิ่มบ่ได้ก็คือแม่น
มันต้องแทรกเข้าไปตัวนี้
ເອີ ไอแนวนี้เพิ่นให้เพิ่มได้เบิดแต่ว่าทางตัวนั้นเพิ่นบ่อนุญาตให้เฮาอะนะแต่ว่าการใช้งานของปุ๋ยตัวนี้ทุกท่านฮู้แล้วบ่อ่าทุกงานอ่างานใช้ของตัวนี้ที่ว่าปุ๋ยตัวนี้มันดีจังใดเฮาไปฉีดไหลเลย
จังแทรกเข้าไปจังหวะเหมาะสมมัน แม่น
ใส่น้ำ หนึ่งพัน ลิตร และหลังจากที่ว่ามันบ่บ่ไหลตั้งใจเฮานะหน่วยมันรีบ เพราะว่าหมากกะเพบางบาทนะที่ข้าพเจ้าลงไปหน่วยหนึ่งนี่มีสองแงมแม่นบ่มีสองในแต่ในหนึ่งรีบแม่นบ่เออนี่คือเฮาแนะนำเลยให้ไปใส่เลยเลยพอในครั้งหนึ่งมันรีบ มันสิมีน้ำหนักบ่ได้หลายเพราะว่าธาตุแป้งมันบ่พอคือเฮานั่นแหละลูกออกมาหาหกคนมันว่านมมีสองอันกินบ่พอหรอก
<laughs> มีสอง
เพราะฉะนั้นเฮาเอาตัวนี้ เพราะว่ามันมันเบิดธาตุแป้งในดินหั่นนะเฮาต้องเสริมทางใบได้ช่วงนี้หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวแล้วใบกับบ่หล่นคือเดียวนี้เพราะข้าพเจ้ามีภาพให้เบิ่งอยู่เพราะว่าสวนที่ข้าพเจ้าลงเฮ็ดนำเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เทิงหมากเทิงใบเพราะว่าปีสิมาสวนเขาสี่เฮกตาร์เฮาสิเอาอยู่ห้าสิบต้นสิ่งสำคัญก็เฮาใส่พวกนี้เบิดครบในปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำมันสิเกิดขึ้นทุกท่านก็สิเคยเจอแม่นว่าไผมีสวนกาแฟแน่ยกมือขึ้นอ่าอีแม่เสือลายเคยประสบล่วงเขาบ่เออเดี๋ยวนี้มีบ่ปีนี้ปีนี้
เดี๋ยวมาฟังอีกสี่เพลงครับมาจับฉลากกัน
ลองจนเป็นแล้วก็มีปมดอยจนเป็นแล้วก็มีปมดอยใจร้อนนั่นคือเมฆไหลลองใครรักก็เจ็บปวดปวดราวมาแล้วพี่ได้จำอยู่คำยุดรักรักใจไม่รักใดนอกจากแม่ฉันอิสระดีขึ้นทุกวันดีขึ้นเหมือนกันวันนิดวันหน่อยไม่เป็นนกน้อยในกรงของใครความรักฉันฉันผ่านขาวัดป่าแล้วหวงเหมือนดวงแก้วแต่แล้วก็ต้องผ่านไปพร้อมหญิงชายคู่นั้นที่เขาคาใจทุกวันฉันไม่มีใครเป็นนายบังคับบัญชาเราเนี้ยชาไปใส่ให้เราว่ามีไผ่ถาไปใส่ให้เราว่ามีไผ่ตัดไผ่ของเราไผ่เอิ่นคือเก่าพอเรามานั่งสมเหล่าไอ้เมาแล้วกะมันนอนรันทำอำเพื่อใจความรักเป็นภัยไม่อยากจะรู้สตรีนั่นคือศัตรูไม่อยากจะอยู่เป็นเสรีจะใส่สมองที่มีทุกวันทุกปีทำมาหากินเจ้าแม่พลิกพื้นแผ่นดินให้เป็นผืนดินทองไม่มองหัวใจเป็นอิสระชายคนนี้นะเบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะแอน ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบางคน เอาเงี้ยวนั่ง
ไอ้จังเจอไม่ห่างที่ตั้งเต็มตาดำนั้นนาอยู่อะไรไม่เกินสองสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของคือของเดิมที่เคยครอบครองถ้าปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมถ้าปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
ฉันนะเธอจริงใจไม่ไหนได้รู้ว่ามันคุณไฟของได้ได้ลามน้ำไฟน้ำพันหัวพันได้ดีไม่ห่างมหาเสน่ห์เท่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
ไม่ห่างอย่างเจ้ามาก่อนนะเจ้านักเรียนมอ
ตัวน้องไอ้ติดต่อใจพันสาวไม่ห่างคนงามคำให้เอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมาธรรมดาน่ะเกินแนวนั้นเคยเคยแป้วเคยฟันก็เพราะว่าเป็นตาค้าห่างหายห่างใจไว้ก็พอฟังได้น้องอกไอ้วันเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจเมื่อเพียงเราใจได้พูดได้คุยว่าสวยๆถึงสมพอเธอแล้วก็โหได้ดอกเนื้อเย็นแล้วเพิ่งเป็นไม่ห่างก็บ่ได้ห่างคือกระท้อประสบการณ์ที่ของมาพอกับพี่นี่น้อก็เลยนิยม
นิยมพี่สาวนิยม
แต่ที่คุณอยากลองอยากจองแล้วเป็นผู้สร้างสมไม่ห่างไม่เศร้าตาคมเป็นหนึ่งในดามเสียแก้วตาถึงมีรางที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย คำเอ่ยโอ้สาวไม่ห่างนางไม่ได้ดีเด้อสมประการนั่นดีกับสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถูกจองถูกจองถูกจองจอจองถูกจองถูกจองถูกจอจอจองเล่นไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังก็พอได้น้องที่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างแท้แล้ว ขอเสียงผู้สาวพาสโกขอเสียงขอเสียง สบายใจเมื่อเพียงใครๆพูดได้คุยว่าสวยๆถึงสมประทูแต่ก็โหได้ดอกเมื่อเย็นนะที่เป็นไม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกระท้อประสบการณ์คงมาพอกับพี่นี่น้องก็เลยนิยม นิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแต่ที่คุณอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมไม่ห่างไม่สาวตาคมเป็นหนึ่งในดามเสียแก้วตาถึงมีรางที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย คำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดามมีดีดีเด้อสมประการนั่นดีกับสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถูกจองถูกจองถูกจองจองจองถูกจองถูกจองจองจองเล่นเล่นไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังต้องสร้าง มันบ่ห่างซ้ำก็ทอดูน้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างแท้แล้ว ขอเสียงไม่ห้างไม่ห้างมาสั่นเด้อ ขอเสียงผู้โชคดีผู้โชคดี เอาเสียงก่อนเขาเสียงก่อนเขา เฮ้ยเฮ้ย เอาอย่าลืมเด้อมีรางวัลเต้นงามเต้นมวนเต้นมันเด้อสั่นเด้อ เฮ้ยเฮ้ย แซมเก่าแซมเก่าไปใส่เด้อเนาะแซมเก่าเด้อ ยันมีแซมใหม่เกิดขึ้นอยู่สั่น เฮ้ยเฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ย แซมเก่าเฮาอยู่ไสแซมเก่าเฮาอยู่ไสมีแซมใหม่เกิดขึ้น โอ้แซมเก่าบ่ได้มา
บ่ลำฝ่ายซ้ายว่าคัดแพ้มันนี่ใครละบาทนี่เอา บ่ลำฝ่ายซ้ายตอดก็ไปมาลำฝ่ายนี้เตี้ยเข้ามาบาทนี่เอาเบิ้งเจ้าเฮ้ เฮ้เฮ้อ่า เอา เบิ้งไก่แซงนอนกับไก่พม่าบาทนี่เอา เฮ้ย ไม่ใช่แก้วว่าคัดกูแพ้มันนี่ไข่แล้วมันนี่ เออเอา เฮ้เฮ้ จันดุยเลยอย่าลืมมาแล้วลมแซ่บมากเลยเด้อไม่ใช่แก้วมันอาสวดสวด <laughs> โอ้ยแล้วลมแซ่บมากเลยนะไม่ใช่แก้วมันจะไปวอนใส่แล้วเลยเด้อ <laughs> พอใจรับให้จนลาป่วยแล้วเว้ยครูเล่า <laughs> ครูเล่าจนลาป่วยเด้อมันนี่เด้อบ่เลยมา เออ เอาก็ถือว่าเป็นความมวลความซื่นกับพี่กับน้องเขาเนาะ โอ้ฝ่ายสลากเพิ่นมาบอกเด้อ
สลบ สลบสลบลงมือ ถึงมัดเลยสลบ ถึงมัด
เอ้ยก็งาม น้อง
ก็งาม จะหักไผ ไงงาม งามแท้ งามมี งามแท้ดี งามยิ้มก็หวานจับใจ สองพวงแก้มเบ่งบานเหมือนดังดอกไม้ หน้าไทย หน้าเสยสม ลมแก้มหนาว ได้แต่คิดคำควรเพ้อลำพัน โอ้จอมขวัญ เจ้าสง่างามทั้งน้ำใจ สองนางงามเหมือนเอื้อยงามบ่มี ได้แต่คิด บ่ฮู้จะตัดสินใจ สองน้องเอ๋ยสังงามงามคู่กันไป ฮักเอ้ยใหญ่ ยังนางน้องผู้โสภา อุกใจนัก เมื่อฮักนั้นมีปัญหา ยากนักหนา เพราะสองคน นั้นงามเหมือนกัน เอาสอบไปเด้อจะน้อยไปเชียงใหม่เชียงรายนี่แหงนักกว่านี้เด้เนาะ ขี่ยุนไปได้ขาแข็งไปได้เด้ ไงนางงาม งามแท้ งามมีเสน่ห์ งามแท้ดี งามยิ้มก็หวานจับใจ สองพวงแก้มเบ่งบานเหมือนดังดอกไม้ หน้าไทย หน้าเสยสม ลมแก้มหนาว ได้แต่คิดคำควรเออลำพัน โอ้จอมขวัญ เจ้าสง่างามทั้งน้ำใจ สองนางงามเหมือนเอื้อยงามบ่มีปี ได้แต่คิด บ่ฮู้จะตัดสินใจ สองน้องเอื้อยสังงามงาม ຕໍ່ເດີຕໍ່ເດີ ພື້ນແຜ່ນดินอันแสนฮักแพงของป่าซาลาวผู้อาจทำยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสินอายทหารพนักงานทวนนาเสินมาเบยามสาวเสียงขวางมาแวะเบิ่งจากมือจากวันเมื่อฮอดยามเขาเน้นนาเขียวงามอมโทป่ามันต้นให้สาลีเขียวอมทนนภูไผกะยองว่าสาบานเฮาจังมันเก่งแท้นาเฮ็ดนาก่อใดไปลำเลียงก่อเก่งสาวเสียงขวางจิตใจปลอดใสดังน้ำยวนพวมลิ้นไหลเย็นอยู่กองหงแปดลมพัดวีวอนหน้าอ่อนซอนแม่สาวกองล้อนแม่นกองหอยสิบสองมิลลิแปดห่วมฝึกแอบวิสาทหารเพื่อต้านทานกับโจรอากาศอเมริกาโอ้สาวเสียงกว้างสาวบ้านเฮาสมที่เป็นยิงหนุ่มลาวที่ละอาถรรพ์สมเป็นลูกหลานของประชาชนเมืองนกแอ่นเป็นเจิดอยู่เมืองลาวนาฮักแท้แม่สาวเสียงกวางหน้าสวยๆตาดำๆโคกบคิงบาฝ่าพายปืนยิ้มแย้มแจ่มใสความก้าวไปตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติเอ้าชะชะโอ้สาวเสียงขวางสาวบ้านเฮาสมที่เป็นยิงหนุ่มลาวที่ละอาถรรพ์สมเป็นลูกหลานของประ ຊາຊົນ ເໝືອນນົກແອ່ນທີ່ເຈິດຢູ່ເມືອງລາວ ໜ້າຮັກແທ້ແມ່ສາວຊຽງຂວາງ ໜ້າສວຍໆ ຕາດຳໆ ຄໍກົມຄີງບາ ບ່າວພາຍປືນຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສ ພວມກ້າວໄປຕາມເສັ້ນທາງປົດປ່ອຍປະເທດຊາດ ລາລາລາ ລາລາລາ ລາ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 . ເອົາປາກເອົາໃຫຍ່ກໍແລ້ວກັນນະທ່ານເນາະ ຊະຍາວແລ້ວກໍຍາວໃຫ້ມັນສຸດ.
แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั่นเลยน้องให้น้องอดน้องสาวจำไว้กินเกลือกลางลาบไก่ผู้งามเอ้ยลอยเอ้ยป่าหัวใหญ่มาหอดแล้วป่าหัวใหญ่มาหอดแล้ว จังหวางถิ่มนั่นหอเกลือ จังหวางถิ่มนั่นหอเกลือได้เด้อได้เด้อแพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั่นเลยน้องให้น้องอดน้องสาวเดียงเอาถ้วยโซ่ไว้หาหาผู้งามเอ้ยลอยเอ้ยบัดเพื่อหามาหอดแล้วบัดเพื่อหามาหอดแล้วจังว่าง่ายให้หากินจังวางถิ่มให้หากินได้เด้อได้เด้อฮอยยิ้มพิมพ์ผ้าหวานฉ่ำน้องนั้นงามไว้เนื้อเทพธิดา งามจำหูเขียนฝ่ายมางามหลายสาวผู้ไทยคนสางามสินมีเสือน้ำคำน้องลาอายอยากมาเป็นเคยผู้ไทยเฮ้เฮ้แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั่นเลยน้องให้น้องอดน้องสาวจำโอ้ยกินเกลือกลางลาบไก่ผู้งามเอ้ยลอยเอ้ยป่าคนใหญ่มาหอดแล้วป่าคนใหญ่มาหอดแล้วจังหวางทิมนั่นหอเกลือจังหวางทิมนั่นหอ ເກືອໄດ້ເດີ ໄດ້ເດີ ແພງເອີຍ ສາວຜູ້ໄທນັ້ນເອີຍນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງອົດນ້ອງສາລຽງ ເອົາຖ້ວຍໂຊໄວ້ຖ້າຜູ້ງາມເອີຍ ລອຍເອີຍ ບັດເພື່ອຫາມາຮອດແລ້ວ ບັດວ່າຫາມາຮອດແລ້ວ ຈັ່ງວາງອ້າຍໃຫ້ຫາກິນ ຈັ່ງວາງຖິ້ມໃຫ້ຫາກິນ ໄດ້ເດີ ໄດ້ເດີ ຮອຍຍິ້ມພິມພາຫວານຊ່ຳ ນ້ອງນັ້ນງາມເວີຍເໜືອເທບທິດາ ງາມຕຳຜູ້ຂຽນປ້າຍ ມາງາມຫຼາຍສາວຜູ້ໄທຄົນສາ ງາມສິ້ນມີເສືອງາມງາມນ້ອງລາ ອ້າຍຢາກມາເປັນເຂີຍຜູ້ໄທ ອ້າຍຢາກມາເປັນເຂີຍຜູ້ໄທ ໝູນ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  ເອົາ ຊ້າຍຊ້າຍຊ້າຍ ເฮ้เฮ้ ฮิฮิ สังทองเกือบเข้มทองน้องงามหนักหนา สาวบ้านอ่างสัมพันนางามแท้นา บ้านดอนแก้งมอ ฐานะสร้างหินปากตอนน้ำนินสังงามแท้นอ สกายโคกเพลิงหน้าปอ บ้านซอกอ่างน้อยขวัญใจ ภาษาโคกแห่ด่านเพื่อแพ้เส้นทางโลดจอเป็นจังใดเด้สาวสนอ อย่าลืมอายมาห่างไกล บ้านใหม่ปากสันห้วยต้มสาวดังน้องอยู่จังใด บ้านกล้วยห้วยดาขวัญใจ ปากทางสามไว้บางมาคนดี บ่าววงดนตรีซุปเปอร์สองสี่อายมาขอจองหินดำมาทานาคามน้องพี่นาคเนื้อทองน้องจงสุขี ไทยเหนือไทยใต้ปากแหกขวัญใจหินสิวคนดี หน้าสาวนางเต้าให้แห่งนี้ บุญประจำปีพบกันน้องน้อง สาวเมืองสังทอง งามผ่องสายผู้พนัง สาวบ้านนา หอยปัง สื่อเสียงดังดีดาสนสีทอง หน้าเทียมบ้านกลัว น้องบัวส่งหอยยิ้มหวาน หน้าเมียงหน้าบ้านนา อีกบ่นานจะหวนคืนมา สวยงามหลายสวยงามหลายจือทานี่ไว้เด้อ เอาวงดนตรีซุปเปอร์สองสี่อายมาขอจองพินนำทานาข้างน้องพี่นาดเนื้อทองน้องจงสุขี ไทยเหนือไทยใต้ฟังเหตุพร้อมใจหินสิวคนดี น้าสาวนางเจ้าให้แห่งนี้บุญประจำปีพบกันน้องน้อง สาวเมืองสังทองงามของสายผู้พนังสาวบ้านนา หอยปังชื่อเสียงดังวีดาสนสีทอง นาเทียมบ้านกัวน้องบัวส่งหอยยิ้มหวาน หน้าเมียงนาลาดนาตาลอีกบ่นานจะหวนคืนมา เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
อาสวดพี่น้องเอ้ย ป้า สุดสมัมเป็นตะมวนตาซึมแต่เด้เนาะ <laughs> โอ้จังหวะคักเลย อาจะเงินพักเขาจะเราพักกินเมาแล้วบ่บานนี่เนาะอ่าไปจับรางวัลช่วงสุดท้ายเด้อวันนี้เด้อ อืม อ่า